Sararif จะพาทุกคนมาร้านเบอร์เกอร์หนึ่งที่เบตงร้านเบอร์เกอร์ร้านเนี้ยจัดตกแต่งสไตล์คาเฟ่เลยนะ
ร้าน
ดูน่านั่งมากอีกอย่างเลยก็คือมีเบอร์เกอร์ให้เลือกแบบหลายไซส์หลายขนาดซึ่งร้านที่พามานะครับ
อีก ซึ่ง
ชื่อว่าร้านเบอร์เกอร์อาลาดินอยู่เบตงนี่เอง การจัดตกแต่งภายในร้านนะครับ ป้ายอะไรต่างๆอ่ะมีการจัดองค์ประกอบของกราฟิกสวยงาม โต๊ะที่นั่งของร้านอ่ะก็มีหลายโต๊ะเลยอีกอย่างโทนในการตกแต่งอ่ะก็จะออกโทนสีขาวสีแดงคราวนี้เรามาลองกินเบอร์เกอร์ที่นี่กันนะครับ
อีก ค
ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ตอนนี้เราได้กันมาแล้วเบอร์เกอร์ที่
ซึ่ง
Sararif สั่งนะครับ ก็จะเป็นเบอร์เกอร์เนื้อรอมลีนี่แหละ ที่เขาอ่ะก็จะใส่เนื้อมาหนึ่งชิ้นตัวเบอร์เกอร์ใส่ทั้งซอสใส่ทั้งมายองเนสฉ่ำๆอื้อหือเวลากัดอ่ะรสชาตินี่แบบจุยซี่ในปากมากสุดยอดเลยกินเบอร์เกอร์กันเสร็จก็มาต่อด้วยเครื่องดื่มไอเนี้ย
ตัว กิน
Sararif เองก็สั่งมะนาวโซดาซ่าสดชื่นซึ่งนี้เองก็จะเป็นภาพบรรยากาศของร้านนะครับ
ซึ่ง
นั่งแบบสบายโล่งประกอบของการเอาแกลเลอรี่อะไรต่างๆ
องค์
มาใส่อ่ะ มันก็ดูสวยงามเหมือนกันแกลเลอรี่ที่ใช้นะครับ
แกลเลอรี่
ก็จะมีแกลเลอรี่ทั้งวงดนตรีทั้งรูปแกลเลอรี่หนังอีกอย่างก็ยังมีภาพวาดที่เป็นรูปสถานที่อะไรต่างๆ
อีก
ก็สวยเหมือนกันนะ ก็เผื่อใครที่อยากจะมาลองก็มาลองที่ร้าน Aladin Burger อยู่ที่เบตงดันได้นะครับ